สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งที่ร้านโคตรหมูริมน้ำพาน้องจื้อกับเฮียจื้อมากิน วันนี้เขาบอกว่าคนเยอะอาหารมาช้ามาก แต่ไม่เป็นไรครับ เรากำลังรอได้
แม่หน้ามันมากเลยไปไป
ระหว่างนี้กำลังกินน้ำแข็งกันอยู่น้องจื้อกินน้ำแข็งอยู่กับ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 เฮียจื้อทำอะไรอยู่ครับ
ทำไงคะ
กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่อันนี้คุณแม่
ที่เหลือเอาน้ำแข็งค่ะ
คุณช่วยกินน้ำแข็งเอาอีกไหมคะ
อย่างนี้เหรอครับโอเคโอเคเดี๋ยวป้าเอาให้นะช่วงนี้
จ๊ะ
ช่วงนี้ช่วงทีเผลอครับ กับข้าวเรามาก่อน
กับข้าวคุณพ่อคุณแม่มาก่อน
ป้ากับแม่กินกันก่อนแล้วกันนะครับอืมเอาลง
อร่อยช่วยกินไหมคะช่วยเล่นอะไรอร่อย
กับข้าวเฮียจื้อมาแล้วก็คือเฟรนช์ฟรายเยี่ยมไปดูแล้วสีดำไปหน่อย
อืมแค่มันดูเหมือนต้มกบ
เด็กๆกินได้ครับไม่เป็นไรโอเคโอเค
เอาเร็วเอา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 ผักให้ป๊าป๊ากินหน่อยป้อนผักให้ป๊าป๊าเอาหล่นเลยเหรอลูก
กระต่ายโอ้มีเพิ่มพลังซอสแล้วก็มายองเนสมา
อาหาร อาหารช้าแต่ทำอร่อย อ่าฮะแม่ว่ามันไม่อร่อย